สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักหักแพง
อ้าว
แฟนๆรายการบ่าวอีสานทางช่องบ่าวอีสานสเวิร์นบ่าวอีสานพิณแคน
ได้เวลาแล้วบอกครับคุณเออเอานิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ
บ่าวอีสาน เอสบีเอ็ม
ทุกลูก
TikTok เอส บีเอ็ม
นะครับ
ที วี นะพี่น้อง อามื้อนี้ก็เป็น
ขึ้นอยู่ใส่เพิ่นขึ้นอัน
มื้อสำคัญอีกมื้อนึงนะพี่น้องครับผม
เออเรียบร้อยแล้วบ่ขึ้นเฮาศาลาเฮา
เป็น มื้อตักบาตรเทโว
เพราะฉะนั้นก็เอา
ตักบาตรเทโวโลหณะเนาะ
เฮาก็เตรียมตัว
ตอนนี้ชาวบ้านนิคมซิตี้เรียกว่าทางกำไฟวัดปทุมทองธรรมาราม
เอาเราเลยเอา
เอาพี่น้อง ก็ นั่งท่าถ้าใส่บาตรนะครับใส่บาตร ตักบาตรเทโว นะก็จะมีเป็นขั้นตอนขั้นตอนอยู่ ใส่ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวต้มขนมข้าวสุกแล้วก็พร้อมปัจจัยนะพี่น้องครับผม
อ่าพี่น้องเตรียม
อ่ะพี่น้องเฮามาพบกับรายการเนาะพบกับรายการ
ครั้งแรกนะครับ
ครับ
ครั้งแรกคือเตรียมจตุปัจจัยของเด้อ ปัจจัยคือเงิน รอบแรกนี่ปัจจัยคือเงิน รอบสองนี่ข้าวสาร
ต่อไปเป็นรอบที่สองนะพี่น้องรอบที่สองก็ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะข้าวสารรอบที่สองข้าวสาร รอบที่สามก็เป็น เป็นข้าวสุกข้าวหนึ่งเนาะข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้นะครับนั่นเป็นไปตามรอบ ของการตักบาตรเทโวโรหณะ ทางกำไฟ วัดปทุมรัฐปทุมทองธรรมารามบ้านนิคมซิตี้นะครับผมโดยบ่าวอีสาน นำเสนอสืบสานมรดก อนุรักษ์มรดกมูลมังอีสานบ้านเฮานะครับผม รอบที่สองก็เป็นข้าวสาร
เอา
นะพี่น้อง ต่อไปเป็นรอบที่สาม
ตอนนี้เฮาก็ รอบที่สองใส่ข้าวสาร อาหารแห้ง ครับพี่น้องเฮา เออ <laughs> เอาเมื่อคืนนี้ไผได้มาเบิ่งบั้งไฟแน่บ่คักบ่ปีนี้คักกับปีกายปีไหนคักกว่ากันบั้งไฟแหม <laughs> เอาตอนนี้ก็ถือว่าเฮา บ่ปีหน้าให้คักเมื่อคืนนี้ โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งเว้ยเมื่อคืนนี้ เออลงมาเบิ่งแล้วมัน อยากนอนหลายแหม เออมันเสียงดังหลายแล้วโอ้ยมันก็อยู่บ่ได้เลยบ่ได้เบิ่ง <laughs> มารอว่าสิเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งเมื่อคืนนี้ เอาบ่เป็นหยังเฮาผู้เบิ่งก็ดี เพื่อได้เห็น เอาละตั้งไว้เฮาก็จังไปฮุบเอา ยกมาไกลมันก็หนักแล้วเว้ย เออของผู้น้อยเฮาตัวกลางเฮา รอบนี้ก็ถือว่า เออหนักแน่เนาะเฮาข้าวสารเฮา เอาช่วงต่อไปเฮาก็สิได้ ต่อไปเฮาก็จะได้ใส่ ห่อต้มขนม เออต่อไปเนาะ
ขอบคุณโอตัว พี่น้องต่อไปเป็นรอบ ข้าวข้าวเหนียวข้าวหนึ่งเนาะข้าวหนึ่งหรือว่าข้าวสวยก็ได้แล้วพร้อมทั้ง ขนมนมเนยอ่าตอนนี้เป็นรอบที่สามคือเป็นรอบสุดท้ายมีอยู่ รอบหนึ่งดอกไม้ปัจจัย รอบสอง ข้าวสารอาหารแห้งรอบสามก็ คือข้าวหนึ่งข้าวเหนียวห่อพร้อมด้วยขนมนะพี่น้อง นี่คือการ เอ่อเพิ่นเอิ้นว่าเป็นฮีตประเพณีโบราณเฮานะพี่น้องตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนาะ ทางวัดแต่ละวัดแต่ละบ้านเพิ่นก็เฮ็ด เป็นตักบาตรเทโวโรหณะแต่ว่าในการตักก็อาจสิบ่คือกันปานใดนะพี่น้อง ลางบ้านเพิ่นก็ตักเทิงศาลา ลางบ้านก็ เอารอบวัด เอารอบศาลาซี้เนาะแต่ว่าบ้านนิคมเฮาก็เอา ไปตามสายยาวเอาตามสายยาวนะพี่น้องครับผมได้ฉากพอดีถ่ายวิดีโอพอดี <laughs> เนาะเอาเอาบนน้ำกันพี่น้องครับผม